สวัสดีครับก็เราได้อยู่กับดรสมเจตน์ พันธ์พรมนะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันคือดรพี่กุ๊กนั่นเองนะครับพี่กุ๊กนะครับก็เป็นหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการนิเทศนะครับแล้วก็การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นเองครับสวัสดีครับดรพี่กุ๊กครับ
สวัสดีครับน้องเซนครับ
เซนมีเรื่องข้อสงสัยและอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมครับเกี่ยวกับ AL หรือที่เรารู้จักกันว่าการจัดการศึกษาเชิงรุกนั่นเองครับพี่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเกิดการที่แบบบลูมขึ้นมาอีกครั้งรู้สึกว่ามันเริ่มที่จะขยับการศึกษาไทยได้มากขึ้นซึ่งในจุดตรงนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วความหมายของมันหรือนิยามของมันเนี่ยการจัดการศึกษาเชิงรุกหรือ Active Learning เนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรครับพี่
ที่น้องเซนทราบนะครับว่าการเรียนรู้เชิงรุกหรือการศึกษาเชิงรุกหรือ Active Learning ตอนนี้มันบูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้เราเคยรู้จักกันมันมานานแล้วนะครับแต่การจัดการศึกษาเชิงรุกหรือ Active Learning ในปัจจุบันนี้ที่บูมขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเรากำลังจะทำให้โจทย์ในเรื่องของการศึกษาโดยเฉพาะตัวหลักสูตรชาติหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยมันเป็นภาพที่ชัดขึ้นเนื่องจากว่าหลักสูตรของเราเนี่ยมีเป้าหมายหลักๆคือเรื่องของการที่จะทำให้เด็กบรรลุตามมาตรฐานตัวชี้วัดตามหลักสูตร2ในเรื่องของสมรรถนะแล้วก็3ในเรื่องของคุณลักษณะดังนั้นสิ่งที่จะทำให้นักเรียนของเราเนี่ยบรรลุตามเป้าหมายของหลักสูตรชาติเนี่ยการจัดการศึกษาเชิงรุกหรือ Active Learning เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เด็กนั้นไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้นี่ในมุมมองของการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีคนที่ให้ความหมายไว้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ Active ทั้งด้านร่างกายสติปัญญาอารมณ์ต่างๆเอาง่ายๆคอนเซ็ปต์ง่ายๆของ Active Learning ก็คือเรื่องของการที่เป็นแนวคิดนะครับ Active Learning ต้องบอกก่อนว่ามันคือแนวคิดไม่ใช่เทคนิควิธีการเพราะว่ามันไม่ได้มี process หรือขั้นตอนที่ตายตัวแต่มันเป็นแนวคิดในเรื่องของการจัดการศึกษาในปัจจุบันที่เน้นให้นักเรียนนั้นได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้นักเรียนได้ร่วมออกแบบการเรียนรู้นะครับได้คิดได้ลงมือปฏิบัติรวมถึงสื่อสารในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้รวมถึงการสร้างองค์ความรู้ที่เกิดจากการเรียนรู้ของตนเองในชั่วโมงนั้นๆหรือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นั้นๆอันนี้คือคอนเซปต์ง่ายๆเลยของการจัดการเรียนรู้เชิงรุกครับซึ่งเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้เชิงรุกอย่างที่บอกเรากำลังมุ่งไปเน้นไปที่สมรรถนะผู้เรียนดังนั้นการจัดการศึกษาเชิงรุกหรือ Active Learning มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เด็กไปถึงเรื่องของสมรรถนะผู้เรียนได้นี่คอนเซปต์ง่ายๆสั้นๆสำหรับ Active Learning ในยุคนี้ครับ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยในการที่เราจะจัดการศึกษาเชิงรุกหรือว่า Active Learning เงี้ยครับเราสามารถที่จะไปเชื่อมโยงกับชุมชนหรือชาวบ้านได้ไหมเพราะคนเริ่มส่วนใหญ่เริ่มมามองแล้วว่าเหมือนเขาเริ่มจะกลับมาเหมือน back to basic หรือ back to the root อย่างเงี้ยครับเริ่มกลับไปที่รากฐานของตนเองแต่ในความรากฐานตรงนั้นนะเขาก็อยากจะพัฒนาตรงนี้ให้มันรู้สึกว่ามีการพัฒนาที่มากขึ้นเพิ่มสมรรถนะที่มากขึ้นอย่างเงี้ยเราจะไปเชื่อมโยงไหนได้บ้างครับ
ครับ อืม อืม คำถามนี้ดีมากๆเลยครับเป็นคำถามที่กำลังเป็นโจทย์ทางสังคมแล้วก็ประเทศชาติของเราอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะยิ่งการนำของรัฐบาลในช่วงนี้ต้องการที่จะให้เราเนี่ยใช้ พลังนุ่มหรือพลังนิ่มที่เราเรียกว่า soft power ที่มันจะไปนำไปสู่ในเรื่องของการใช้ปราชญ์ชาวบ้านหรือแหล่งเรียนรู้ในชุมชนหรือองค์ความรู้ tacit knowledge ที่อยู่ในชุมชนอยู่ในตัวคนนำมาใช้มากขึ้นแสดงความเป็นชาติหรือแสดงความเป็นไทยในสังคมของเรามากขึ้นดังนั้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแน่นอนนะครับว่ามันคือเรื่องของแนวคิดที่จะให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติอันนี้คือส่วนหนึ่งดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันอยู่ในชุมชนเนี่ยมันเป็นลักษณะของวิถีการปฏิบัติที่ชัดเจนอยู่แล้วที่เกิดจากองค์ความรู้ของคนที่เขาทำซ้ำๆทำบ่อยๆไม่ได้อิงหลักการทฤษฎีอะไรแต่เกิดจากการปฏิบัติจริงดังนั้นการที่จะให้เด็กเข้าไปบูรณาการในแหล่งเรียนรู้ในชุมชนนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆนี่แหละคือการเชื่อมโยงสพฐของเราเองนะครับโดยการนำของท่านเลขาและท่านรองเลขาเกียรติทิพย์เนี่ยมุ่งเน้นที่จะให้คุณครูเนี่ยพาเด็กเข้าไปในแหล่งเรียนรู้ชุมชนให้มากขึ้นเพื่อให้เด็กไปเรียนรู้แล้วก็ไปดึงองค์ความรู้จากชุมชนเข้ามามาบูรณาการกับตัวหลักสูตรของเราในปัจจุบันเด็กนั้นได้เห็นของจริงได้ฝึกการปฏิบัติจริงรวมถึงได้สิ่งที่เราเรียกว่าคุณลักษณะที่เป็นตัวหนึ่งของนะครับคุณลักษณะนี้เช่นรักความเป็นไทยหรืออยู่ร่วมกับคนอื่นได้นะครับหรือเป็นคนที่มีวินัยมีความซื่อสัตย์การทำงานร่วมกับชุมชนตรงนี้แหละจะทำให้เขานั้นได้คุณลักษณะตรงนี้ด้วยดังนั้นการทำงานกับชุมชนเป็นส่วนสำคัญลิงก์กันได้อย่างดีกับเรื่องของ Active Learning เลยครับในปัจจุบัน
งั้นพี่กุ๊กครับรบกวนช่วยบอกได้ไหมครับว่า แนวทางทางด้านการวิชาการนะครับที่ทำให้เกิดภาพความสำเร็จขึ้นมาของ Active Learning เนี่ย
ครับ ถ้าในมุมมองของในส่วนของสพฐนะครับเป็นองค์กรที่รับผิดชอบในเรื่องของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งประเทศนะครับพี่อยู่ในส่วนของหน่วยศึกษานิเทศสพฐก็คือเป็นศึกษานิเทศนั่นแหละแต่มาช่วยงานที่สพฐเนี่ยตอนนี้เราเพิ่งขับเคลื่อนไปเพิ่งจบไปละเมื่อปีงบประมาณที่ผ่านมานี้นะครับก็คือเรื่องขับเคลื่อนแบบองค์รวมเลยนะครับโอคาพยพใหญ่เป็นแบบวันทีมนะฮะส่วนสำคัญหลักการง่ายๆคือการทำงานเป็นทีมและดึงศักยภาพของแต่ละคนออกมานะครับให้ชัดเจนความเป็นตัวตนของแต่ละคนที่ต้องปฏิบัติงานในลักษณะแบบนี้เนี่ยในทางวิชาการเนี่ยสิ่งสำคัญคือจะต้องเป็นคนที่ รู้ลึกรู้รอบนะครับแล้วก็มองเห็นในแนวทางการปฏิบัติได้ชัดเจนถึงจะไปถ่ายทอดได้ถ้ารู้อย่างเดียวแต่ไม่ได้มองเห็นว่าแนวทางการปฏิบัติจะไปในรูไหนอย่างไรเวลาเราไปถ่ายทอดมันก็จะไปไม่ถึงคนปฏิบัติเพราะว่าเรากำลังจะขับเคลื่อนในส่วนของนโยบายลงสู่การปฏิบัติแต่ถ้าเรามองเห็นแนวทางว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรมีตัวอย่างให้เขาดูสิ่งนี้แหละจะทำให้เกิดภาพความสำเร็จในการบริหารจัดการทางด้านวิชาการรวมถึงการทำงานในองค์รวมในระดับประเทศครับ
ผมรู้สึกว่าคิดว่าหลาย ๆ ท่านคงจะได้แบบว่าเข้าใจในความหมายของคำว่า Active Learning มากขึ้นแล้วแหละตอนเนี้ยเรารู้สึกถึงว่าคอนเซ็ปต์มันจะมียังไง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แบบว่าเราจะกลับไปคำว่า back to the root ด้วย และทำให้การศึกษาตรงนี้มันเกิดการเข้าสู่ตัวผู้เรียนได้มากขึ้น ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีคอนเซ็ปต์มากขึ้นยังไงวันนี้ขอบคุณพี่กุ๊กมาก ๆ นะครับ ขอบคุณจริง ๆ นะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม